สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้สายวีคนปากแปรก็มาพบ มาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้สายวีคนปากแปร ได้ลูกไหนมานำเสนอตัวนี้เป็นลูกไหนหรือว่าลูกพลัมของอเมริกาค่ะ เบิ่งได้พี่น้องหน่วยใหญ่เท่าไข่เป็ดเลยใหญ่ใหญ่ เบิ่งสิพี่จะเอาให้เบิ่งเนาะอยู่ในถาดแนม แนมหมูเจ้าค่ะ <laughs> แนมแนม แนมเบิ่ง ใหญ่บ่พี่น้องจ๋า อันนี้สิพี่สิเอาไปเติมหน้าบ้านเพราะว่าลูกค้าซื้อไปประมาณ10ลูกนี่ล่ะ มันหน่วยใหญ่แห้งไหมพี่น้องเบิ่งแหน่เคยเห็นบ่ พลัมมาสั่น sweet plum ลูกใหญ่มากเลยเท่าไข่เป็ดเลยพี่น้องจ๋าดูสิใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากเป็นไซส์จัมโบ้ กล่องหนึ่งน่าจะอยู่มีอยู่ประมาณ21ลูกค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ไซวีเอาลูกไหนยักษ์มาสู่เบิงจ้ะพี่น้องจ๋ามันใหญ่จริงๆเด้อันนี้มันก็เรียกว่าไหนแดงเนาะข้างนอกมันแดง ข้างนอกมันแดงไหมพี่น้องจ๋ามันก็เอิ้นเลยเอิ้นไหนแดงมันเป็นไหนเขียวเลยได้ไหนแดง ลูกค้าซื้อไปบกวะวะแม่พี่น้องมันก็ใหญ่อีหลีบ่เนี่ย ใหญ่แห้งได้เต็มฝ่ามือเลยนั่น ลูกไหนยักษ์มันว่ามันไหนธรรมดาแล้วไหนยักษ์ <laughs> jumbo size ว่าสั่นพี่น้องจ๋าเซวีมาสู่เบิงซื่อๆดอกมื้อนี้เป็นวันหยุดยากคือเก่าหั่นละเซวีนั่นลูกค้าหลาย เอาไปเติมก่อนสิแม่ค้าที่เฮ็ดคลิปอยู่นี่บ่ได้เด้ลูกค้าสิ มาซื้อไปหมดแล้วมันสิบ่ยั่งสิบ่ได้ขายพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า